เหม็ดฝากบอกอะไรกับคนที่มาเชียร์หน่อย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจครับก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็วันนี้ก็ตอบแทนด้วย3แต้มของทีมชาติไทยครับ
รอบแปดเป็นไงรอบแปด
ครับรอบแปดก็ทำไม่ดีที่สุดครับเพื่อคว้าตั๋วไปฟุตซอลโลกให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ฟุตซอลแชมป์นะ
จับมือด้วย
สลับด้วยสลับด้วยสลับด้วย
พี่คะพี่จิตคะขอให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
ไปเปิดบ้าง
โอนเงินไม่ถูกเวลา เราเฮ็ดเป็นแต่ว่ามันมีฟิลเตอร์เนี่ย ทำไมไม่ถอดแมสล่ะฟิลเตอร์นั้นน่าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะกรีดดังๆแต่เจ็บคอหมดแล้ววันเนี้ย แต่อยากถึงมือเขาเนาะ พี่ไอ
นี่ไง